คำเตือน ช่องของเราเต็มไปด้วยเนื้อหาที่หยาบคาย ในบางครั้ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม น้องๆ หนูๆ ควรดูอย่างมีสติ ห้ามเลียนแบบ และมีผู้ปกครองคอยให้คำแนะนำ ขอบคุณครับ
เอาเรื่อง
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้เราอยู่กับบ้านเน่าๆอีกแล้วนะผม
อ่านแล้วเหรอ
แล้วก็ตูดไอ้นายที่โผล่นะ <laughs> เมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย อันนี้เราก็อยู่กับเออบรรยากาศบ้านเน่าๆนะผม บ้านใครไม่รู้นะผม
บ้านผีสิงนะ
ไม่บอกครับ บ้านบ้านจุดๆนะผม
บ้านกูเอง
บ้านอึอึ
เออรอดอ
วันนี้เราก็อยู่กับเออสลึมสลือเกมมิ่งอีกแล้วนะผม
ใคร
กูเนี่ยเวลาเสียงจะสลึมสลือเป็นเฮียอะไรก็ไม่รู้
คิดถึงเขาได้อะไร
ถ่ายบ้านเน่าๆไงเนี่ย
เอาหน่อยไหม
<laughs> ดีแล้วไม่เห็นโลโก้เนอะ หยุด
ทำไมวะ
เขาไม่ได้จ่าย
ทำไม
เขาต้องจ่ายก่อน เราถึงจะโฆษณาให้ เอ้ย ลมแรงกว่าปิดดิ
หัวไปถ่ายข้างนอก
คนดูใครเล่นเฟซบอกด้วยนะครับเดี๋ยวจะส่ง ไอ ดี ไปให้จะได้เพิ่มเพื่อน
เอ้ยวันนี้เราไม่มีอะไรมากครับผม วันนี้เรามานั่งเฉยๆหยอกหยอกมึงเห็นสนามผ่านนี้มึงจะให้กูมานั่งเฉยๆนะ
อยากเพิ่ม ถ้าอยากเพิ่มเพื่อนกดศูนย์ เก้า สอง แปด สอง เก้า สี่ เจ็ดผมบอกแค่นี้แหละ
โอเคครับ นี่
ไม่เพื่อน
คือ มันคืออะไรครับมันคืออะไรใช่ครับ มันก็คือเงินกูนะผมที่หมดไปกับอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
อีกสองตัวต้องดาวน์โหลด
วันนี้จะมารีวิวเจ้าสิ่งนี้ครับผม แต่ว่ากูไม่ได้รีวิวอันนี้เพราะนี้มันมีมันมีคูณสี่มันใหญ่
จะลองกดโทรศูนย์ เก้า สอง แปด สอง เก้า ดู
เรามารีวิวเป็นกล่องนะผม
ไอ้โทรศัพท์กูอยู่ไหน
กล่องโง่ๆกล่องนี้ฮะ มันคือเอ่อ Buddyfight
พวกผมก็ไม่รับ
เอส ที ดี ศูนย์ หนึ่ง ขีดหนึ่ง Booster Deck นะผม เอ่อ ข้างหลังก็จะมี เอ่อชุดการ์ดสี่สิบสามใบนะผมของ Danger สิบเก้าใบ
คิดยังไงครับผม
แล้วก็
เทพ
Dragon ยี่สิบสาม
คิดยังไงครับผม
คิดยังไงกับการกดท่านผู้ชมเห็นไหมนะเดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนกล้องให้ดูครับ
มึงจะกด
นั่นก็คือคอมมนุษย์นะผมสภาพนี่น่าจะอยู่มาแล้วสิบล้านปีนะผม เออเป็น booster deck ของภาคใหม่นะผมเออพระเอกดำเนินเรื่องอะไรเออ
กากรถในน้ำ
มิคาโดะยูกวยนะฮะ
อย่าพ่น
แกมาก็ประมาณนี้ผมเดี๋ยวกูจะใส่เดี๋ยวกูจะใส่ลายน้ำไปตรงกลางแล้วกันนะ
อย่าพ่นนะไอ้เหี้ย
นิ้วตีนวัยรุ่น จะโดนสักทีเอามานี่สิ
อ้าวขยัน
อ้าวเฮียปิดพัดลมดิ
ยุง ไม่เอา เพลงลิขสิทธิ์ป่ะ
มังกรทำนวยสวรรค์แกคอสแอสโซโล
คิดว่ามีลิขสิทธิ์ไหม อ้าวเหี้ย
อ่าไหนๆกูก็หลุดออกมาแล้วไหนๆไหนๆมันก็หลุดออกมาจากกล่องกูแล้วรีวิวไอตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะผมหลุดมาจากกล่อง เออมังกรนวยสวรรค์คอสแอสโทโลเกียนะผมเออไซส์สองนะผมหกพันห้าพันสอง critical
ไม่ใช้ก็ให้กูซะ ไม่ใช้ก็ให้กูซะ
ใจสอง gauge เดี๋ยวคุณทุกคนจะเล่นสายนี้ครับผม เอ่อจากสอง gauge นะผมนำการ์ดสุดก็เข้าสู่ soul ของเข้าสู่ soul นะผมแล้วก็
อ้าคันเว้ย
Galaxy F นะผม ย่อมาจาก Galaxy Formation นะผมหากเรามีมังกรทรงกำฟ้าอยู่ในช่องซ้ายนะผมแล้วก็สวมใส่ไม่มีอยู่ช่องมังกรทรงกำฟ้าอยู่ในช่องกลางและช่องซ้ายนะผมแล้วก็สวมใส่ไอเทมมังกรทรงกำฟ้าอยู่การ์ดบนสนามทุกใบได้รับ
ทำอะไร
critical บวกหนึ่งนะผม
เพื่อ
บังลมบังโลนแกนทัวร์ดากอนโซนิกโหมด
น้ำค้างตรงลมเย็นเมื่อยามดึก
ปัดทำเฮียเนี่ย
เราจึงกดเลือกเสือบำรุงสมอง
ดูเสือ มันเคยร้อง
โอเคผมเอ่อแกนทัวร์ดากอนโซนิกโหมดนะผมไซส์สองนะผมเอ่อ
อะไรนะพูดหนึ่งไหนนะ
ห้าสุภาพหนึ่ง
defense หนึ่งหมื่นนะผม power เจ็ดพันนะผมมีสอง
เมตตา
critical นะผม
เจ็ดอะไรนะ
call cost คือจ่ายสอง gauge นำการ์ดไปสู่
เชื่อป๊อปเรียนยาก
ยาสับสน
การ์ดเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้ผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
อะไร
เป็นไร
เห็นเลยไหมท่านผู้ชมเห็นเลยไหม
ไม่เห็น
ลองซูมไปที่คำว่า ตรงนี้สิครับ
มึงก็กดซูม
นุนุ นี่มันมันเผ่านีโอดากอนนะนุ มันเผ่านีโอดากอนป่ะ อันอันนี้ผมรู้เรื่องแล้วผมเมื่อวันเมื่อวันสองวันที่แล้วเขาบอกว่ามีข่าวว่าการ์ดฟอยล์เนี่ยแม่งใส่ผิดนี่ขนาดการ์ดฟอยล์มันยังใส่เผ่าผิดเลยแม่งเผ่านีโอดากอนไงเจ๋งปะล่ะตัวนี้เอ่อภาคใหม่ก็มีลูกเล่นใหม่ของการ
นี่พี่
G Evolution นั่นเองนะผม
ไม่เสียงรถไอติม
มาต่อแล้วการ์ดที่บนสนามจะไม่สามารถถูกถูกนำกลับขึ้นมือได้ด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งนะแล้วก็ความสามารถไม่สามารถถูกยกเลิกได้ด้วยความสามารถของการ์ดคู่
เป็นไรวะ
เขาไม่เสียงรถไอติม
แข่งนะผม แล้วเมื่อการ์ดนี้เข้าสนามนะผมพลังชีวิตเพิ่มสองหน่วยนะผมแล้วก็หากเข้าสนามด้วย
หลอนแล้วมึงอ่ะ
G Evo ผมจั่วการ์ดเพิ่มอีกสองใบนะ
นี่อ่ะ
มึงจะสูหัวไอ้เหี้ย
ต่อไปนะผม เออกูลืมบอกเลยนี่เป็นเผ่า อันนี้เป็นเป็นเผ่าเอ่อดากอตแล้วก่อนแล้วก็เผ่ามังกรเทพผมเป็นเผ่าใหม่นะผม โอเคผมเป็นของดากอนโวนะ
ลงช่องกูไอ้สัส
เอรันเซดากอนผมไซส์สองนะผม power หกพันนะผม defense หนึ่งพันมีหนึ่ง critical นะผม call cost นะผมนำการ์ดไปสู่ก็จำการ์ดจากช่อง drop เราหนึ่งใบเข้าสู่ soul การ์ดนี้ผมจ่ายหนึ่ง gauge หากการ์ด หาก ในสนามมี monster ดากอตนะผมอยู่นะผมไซส์ของการ์ดนี้ลดลดลงหนึ่งนะผม แล้วก็ดากอตทุกใบนะผมได้รับ penetrate แล้วการ์ดเหล่านั้นไม่สามารถถูก rest ได้ด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งนะผม
กูด้วยดิ
มี triple attack นะผมแล้วก็ soul guard
ไม่ต่อไปอ่ะ
ไอตัวแป๊บนึงนะนาย ไอตัวที่แล้วมันมี ตัวมันมี skill อะไรวะ เออมี move counter attack แล้วก็ soul guard นะผมดรากอตชายครับผม จ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยนะผมเลือกความสามารถหนึ่งอย่างจากด้านล่างนี้ผมสามารถไล่แล้วก็ใช้ได้หนึ่งครั้งหนึ่ง turn นะผมแล้วก็ skill แรกคือนำ item เผ่ามังกรเทพไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดขึ้นมือนะผมแล้วก็ทำการสับกองการ์ด skill ที่สองคือนำ monster ที่เป็นเผ่ามังกรเทพที่ชื่อไม่ซ้ำกันนะผมสองใบจากช่อง drop กลับขึ้นมือนะผม
กูทำได้ลองดูสิ <laughs> ลองดูสิ ลองดูสิ
บวชบวชบวช
ลองดูสิเต็มหน้ากูไอ้สัส
อันนี้เป็นของเผ่าเรนเจอร์นะผมเผ่าใหม่เออก็อตยังกี้ เรนเจอร์มันคือจอมหมัดพิชิตใต้ล่านะผม
อ่าโดกาเซอุส
อาเซอุส
เราเติมเอสให้มันด้วยผมเซอุส
ซิอุส
เซอุส
เออม
เซนิส
ีหกมี defense สองพันสองคีแล้วก็ power หกพันนะผมไซส์สองไม่อ่าน skill ครับผมอ่าน
อันนี้ไม่ใช่อันนี้นี่ไม่ใช่ดากอนนี่เป็นเผ่ามังกรเทพไม่ใช่ดากอน ไม่ใช่ดากอน
<laughs> มันก็เผ่าเลย
ก็มันไม่ใช่ดากอนไง
อ่านเฉพาะของดากอนโบแล้วกันยังไม่อ่านของเรนเจอร์ ของกาออราเคิลนะผม
แม่งเกิดมาเป็นการ์ด double แล้วมันเป็น dual card อ่ะ
เชียนี่ กัน
<laughs>
เออเวทมนต์นะผมไล่การ์ดนี้ได้เมื่อเรามีเผ่ามังกรเทพอยู่เท่านั้นนะผมจ่ายหนึ่ง gauge จั่วการ์ดเออจั่วการ์ดสองใบนะผมจากนั้นถ้าเรามีดากอสอยู่บนสนามเราได้รับพลังเพิ่มหนึ่งหน่วยนะผมแล้วก็ไล่การ์ดนี้ได้หนึ่งครั้งหนึ่ง
มองหน้ากูทำไม
turn นะผม มันชื่ออะไรวะนะอ่านไปแล้วช่างมัน อันนี้ผมการ์ดเฮียการ์ดการ์ดเฮียนะผมเพราะว่ามันเอาไว้แก้ทางนะผม
อ่าเฮียก็เฮียก็เก็บ
ก็ก็การ์ดก็โอเคนะผมมันเป็นเวทมนต์นะผมเออเผ่ามังกรเทพการเกนทัวร์ switch mode นั่นเองนะผมจ่ายหนึ่ง gauge นะผมเคาน์เตอร์นะผม จี อี โอ call monster ดากอสไม่เกินหนึ่งใบทับ
อะไร
monster ดากอสบนสนามอันนี้จะอธิบายง่ายคือไว้แก้แก้เวลากรณีโดน rest จี โอ มันจะไม่ทำงานแล้วก็ไล่นี้ผมแล้วเราก็จะ จีโอ
หยุดพูดมากแล้วรีบรีวิวกูเมื่อย
ได้เลย <laughs> ต่อไปนะผม item เอ่อดาบมังกรเทพนะผมกากริชนะผมจ่ายหนึ่ง gauge และพลังคิดหนึ่งหน่วยนะผมยูพอร์ต
เดี๋ยวพูดอะไรนะอันดับเขาเรียกกาอะไรนะ
ถ้าเรามี กากริช
ไม่ได้มันต้องการกริช
เพื่อ
มันต้องการกริช
กริชเออผมสองคิ defense ห้า
เออโอเค
เฮ้ย
พันนะผม equip cost จ่ายหนึ่ง gauge หนึ่งหน่วยนะผมถ้าเรามี
บูเบเลเกอร์
monster ดากอส
ดูเบลก
สองมีดแม่งขายเลย
บนสนามนะผม การ์ดนี้และดากอสทุกใบนะผม
ถ้ายาวกว่านี้นะ
บนสนามจะได้รับ power บวก สี่พันนะผมและการ์ดเหล่านั้นจะไม่ถูกทำลายด้วยความสามารถจากการ์ดคู่แข่งนะผมและความสามารถของการ์ดเหล่านั้นจะไม่ถูกยกเลิกได้ด้วยความสามารถการ์ดคู่แข่งนั่นเองนะผม เอ่อ จอมทุบนะผมไดเพนนะผม
ไม่อ่าน
นั่นแหละครับ หยอกหยอกเดี๋ยวอ่านอ่าน power ให้มันก่อน สองพันหนึ่งคีสองพันนะผมแล้วก็ไซส์หนึ่ง
ไม่อ่าน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอ่อวิวาทอมตะนะผมเวทมนต์นะผมไม่อ่าน
ดูเปิดเพลงดิ
ท้าจริงเหรอ
แล้วเล่นแล้วเล่น
อันนี้ไอ
ช่องกู
อันอันนี้อย่าหาว่าอย่าหาว่าเรา
เฮ้ยอย่าใจเย็นเพื่อน
อันนี้ไม่ได้ลำเอียงไม่ได้ลำเอียงจริงๆนะผมไม่ได้ลำเอียงเลยนะผมเราไม่ได้ลำเอียงเลยนะผมเราก็ให้ท่านผู้ชมอ่านเองนะผมเพราะ
ตอนแหลไอ้สัตว์
มึงอย่าจริตจากการเพื่อน
skill มันยาว <laughs> เพราะ
นี่พูดสุภาพที่สุดเลยนะนี่สุภาพมากเลยนะ
เพราะ skill มัน skill มันยาวนะผม
จะได้เห็นกูโตเหร
เซตนะผมการเซตเวทมนต์อ่ะ
พ่อ
ก็อตยังกี้นะผมเออ
เสียงอลิเซียเหรอวะเมื่อกี้
ครับเฉพาะสมาชิกนะผมเซนโนจิน เซนโนจินเซนโนจิน
โดจิน โดจิน
กูไม่อ่าน
โดจิน
เทพโดจิน ทำไมเข้าวะ
กาแคท
ใช่โดจิน
เออเผ่ามังกรเทพนะผมไซส์หนึ่งนะผมมามี power ห้าพันนะผมหนึ่งคิแล้วก็ defense หนึ่งพันนะมังกรในสนามนะผมถ้าเรามีเผ่ามังกรเทพใบอื่นอยู่บนสนามนะการ์ดเป็นศูนย์ก็เข้าสู่ที่อยู่กับการ์ดหนึ่งใบอ่านทันไหมไอ้ฟังทันไหม
พูดแหละ ให้กูอ่านมา
ไม่รู้อย่าเลย
เออขอขอสักทีหนึ่งขอทีหนึ่งอ่ะ
อ่ะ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 ได้ได้ได้อ่ะ ยืดมาหน่อยยืดมาอ่ะยืดมาอ่านพอแล้ว
เอ่อเผ่ามังกรเทศนะผมชื่อกาด็อก ไซส์หนึ่งครับผม power สี่พัน defense หนึ่งพันมีสอง critical เมื่อการที่สนามให้บนมีเผ่ามังกรเทศนั้นอยู่ในความสุดของการส่องไปเข้าสู่ช่องเกตนะผม
มึงดำน้ำเหรอ
อ่ะก็พูดอ่านอ่านถูก
มึง มึงมึงดำน้ำเหรอหุ้ยหุ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเก็บเก็บเก็บเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยขอเห็นขอเห็น ขอเห็น เอามา
แล้วก็เดี๋ยวอ่าน skill stop ใครอ่านไม่ทัน stop คลิปอ่าน skill มันเองแล้วกันนะปิดไอ้เหี้ย
อันนี้กว่านะ
ไม่ไม่ได้ ต้องกู
Final Fantasy
การ์ดต่อไปการ์ดต่อไปเป็น monster ครับผม
การแกนทัวร์ การแกนทัวร์
เอามาอ่า
ใครวะ
ชินการกันทัวร์พันนิเชอร์นะผม
กาก
ไม้ตายนะผมลากการนี้ได้เมื่อเมื่อคู่แข่งเป็นคิดห้าหน่วยหรือต่ำกว่าโดยเราและคู่แข่งจะต้องไม่มี monster ในช่องกลางนะผมแล้วบนสนามมีดาวก็อตอยู่เท่านั้นนะผมจ่ายสอง gauge ยิงห้าหน่วยนะผมไม่สามารถถูกยกเลิกและความเสียหายไม่สามารถลดลงได้นะผม
ไล่ จิตรับสู่กองสู่ชีวิต
ดีดหาแม่มึงเหรอไอ้สัส นี่เดี๋ยวมันมีมันมีเทคหนึ่งต้องอ่าน เด็กหนุ่มผู้รับสืบทอด
ทำไมการ์ดใบอื่นมึงไม่อ่านวะ
มึงจะเก๊กเสียงหาพ่อเหรอ
เล่มนี้จะถูกชี้นำทางโดยชะตาครั้งใหม่
ใครคะ
มึงตบปากตัวเองสามร้อยที
เบาๆเบาๆ
พันอะไรวะพันดัชนีพัวพัน
ไม่อ่านเดนเจอร์
ชูกัน อูรานอสเอ่อเก้าพันอุ้ยพลังบ้าอยู่นะเก้าพัน
ไม่อ่านไม่อ่านเดนเจอร์
defense สามพันสองคีไซส์สามผมไม่อ่าน
บ้าไหมนู่นเลย
ธานอส
ตอบตอบคลิปอ่านเองนะผมไม่ไม่ได้ลำเอียงเลยจริงๆนะผม ให้ทีละใบสิ
อ่านรีวิวทีเดียวไงจะได้เร็ว
เอ่อสรรพสิ่ง is mine นะผมก็คือทุกอย่างเป็นของกูของกู stop คลิปอ่านเองนะผมไม่อ่าน
เดี๋ยวจะมีคนดูว่ากล้องมาชัดอ่านได้ไงไอ้สัตว์
เฮ้ยอ่ะไอ้กล้องกูมัน เอช ดี นะอันนี้ล้อมั่วซั่วนะผม การ์ดเชียอะไรวะ ของกอดเยงกีนะผมเออเวทมนต์นะผม
ฮะ
ล้อโมซัวมึงล้อเขาบ่อยอ่ะลุงนู่นลุงนั่นน่ะ
ตอนคลิปอ่านเออนะ
ลุงไม่ยอมเลือก
ไม่ยอม เดี๋ยวเรา
เดี๋ยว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 
เราไม่ควรจะสงสัยเรื่องแบบนี้นะครับผมขี้เกียจเออทำคลิปขอโทษนะฮะ
กูไม่เกี่ยวนะฮะ
กาดากอนนะผมเซเวิร์สที่สามนะผมเชเวิร์สปะเชเวิร์ส เฮ้ยตีแม่มึงอะ ตีเฮนุไม่อยา เออไซส์สามนะผมมี power แปดพันนะผมสามสาม critical แล้วก็ defense เจ็ดพันนะผมนำการ์ดนำการ์ดจากช่อง
อย่า
drop เราสองใบเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้ผม
อย่านะ อย่าไม่รู้
จ่ายสาม gauge นะผมเคาน์เตอร์เลือก monster ประสานคู่แข่งหนึ่งใบนะผมและถอด soul จากการ์ดที่หนึ่งใบเพื่อทำลายการ์ดที่เลือกนั้นนะผม
การงอเลยเฮีย
อ่า
หยิบไม่ดีอ่ะโอ้
เชี่ยนี่
ไม่โทษกู
อันนี้ของดากอนนะผม
เทพกราฟเป็นขาดขาด
Force Return นะผมอ่าการ์ดการ์ดเก่าป่ะนายมึงคุ้นป่ะการ์ดเนี้ย
ไม่ไม่คุ้นเผาอะไร
Force Return นะการ์ดทุกใบบนสนามเรากลับขึ้นมือผมแล้วแล้วแล้วเราจะพอเพิ่มหนึ่งหน่วยนะผม
อาจจะเป็นการ์ดเก่าที่กูไม่มีก็ได้
อืม Force Return ไม่มันเห็นเขาบอกว่ามัน
ว่าการ์ดใหม่อ่ะ
เขาบอกมัน reprint นะมันเป็นมันเป็นของดากอนไงมันไม่ใช่ของดากอน
อ่ะ
อันนี้กาแพรรี่นะผมเวทมนต์นะผมลากกันนี้ได้เมื่อแข่งโจมตีในใน turn ของคู่แข่งนะผมและเรามีมังกรเทพอยู่เท่านั้นนะผมเคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตีแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบนะผม
กาก
เป็นเผ่ามังกรเทพเครื่องป้องกันเนาะ
เนี่ยชื่อไม่อ่านทิ้ง
stop คลิปทันปะ <laughs> stop คลิปทันปะ
สปาร์ตาคัส
อันนี้อ่านเองนะผม
เซเว่น รถแห่งดาวสปาร์ตาคัส
โอ้ยเฮียนิ้วกู เออซอฟคิดกันอ่านเอาเองก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรหรอก
ไอ้นี่มันเป็นเหี้ยอะไรกับ danger มากวะเนี่ยมันโหดนะเว้ย
ไม่ไม่คลิปไม่ไม่ได้เหยียดแค่คลิปมันยาวเฉยคือ
ทุย
กูต้องตัดนานนะเว้ยเหนื่อย
แล้วมันมันก็อาจจะว่าบางตัวดีที่เป็น danger
ก็ได้อาจจะไม่ได้สนใจแล้วกันนะอันนี้นักเคลื่อนไรเทียมทานนะผมลากกันนี้ได้เมื่อคู่แข่งโจมตีคู่แข่งแล้วเรามีคอร์ดยังกี้
อ้าวประชดว่ะประชดประชด
ในอยู่เท่านั้นนะผมจ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็การโจมตีสร้างความเสียหายด้วยหนึ่งหน่วยนะผม
เย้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  เย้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 
แล้วก็พลังเพิ่มหนึ่งหน่วยนะผม
เย้เย้
เหมือนหนึ่งประชด
กูไม่สนใจ
บอกเลย กูไม่สนใจ
<laughs>
กูไม่สนใจอะไร
ไปเลือกตั้ง
อ่า
อย่าตี
กูไม่สนกูจะยัด
สกายก็อตแจ็คเก็ตนะ
อย่ายัด
ทิ้ง
สกายแบ็กแจ็คเก็ต
ทิ้ง
ก็อตกับแจ็ค แจ็คเก็ต
มึงหยิบถุงเหี้ยสามสิบพัน
ไอ้ชินี่
เชิญครับ เฮ้ยตรงนี้
นี่มันเท่จังวะนายตัวเนี้ย
เฮ้ยครับเอ้ยไม่ลืมปิดฝา อะไรมันเท่
โนไม่งั้นกูหักคอมึงแน่
อะไรเท่
ลีเซ่กาดากอนนะผมเผ่ามังกรเทศนะผมห้าพันสองสองคิแล้วก็ห้าพันเท่ากันนะผม จ่ายหนึ่ง gauge นะผมเคาน์เตอร์เลือก
ไม่เท่า
monster บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบนะผมแล้วเราสามารถจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยนะผมถ้าเราทำนะผมทำลายการ์ดที่ที่เลือกนั้นนะผมแล้วก็ใช้สามารถได้เพียงหนึ่งครั้งหนึ่ง
เทพ
turn นะความสามารถนี้
เทพ เทพ
มาครับ
ท่านผู้ชมคิดว่ามันคืออะไรครับ
มันคือ monster size หนึ่งครับผม
ใช่ครับ monster size หนึ่ง อะไรเนี่ย
ทำไม
<laughs> ทำอะไรอะเนอะ
มึงทำอะไรหนูมึงทำอะไร
ว่าแท้
เฮ้ยจะตี
วิลกราดานะผม
เดี๋ยวเดี๋ยวไหม
เมื่อการนี้เข้าสู่สนามนะผม หรือเมื่อการนี้โจมตีนะผมถอด soul หนึ่งใบ
อีสัส
บนสนามคู่แข่งนะผม
เอ๊ะ ขาดิวะ
หกพันนะผมหนึ่งพันหนึ่งคินะผมแล้วก็ไซส์หนึ่งเผ่ามังกรเทพ
คอ
กาเบิร์ด <laughs> ไซส์หนึ่งนะผมมีสองคีนะผม
ไม่
defense หนึ่งพันนะผม power สี่พันคอคอสนะผมจ่ายหนึ่ง gauge แล้วนำการ์ดเป็นส่วนการเข้าสู่ soul การ์ดนี้ผมเผ่ามังกรเทพทุกใบบนสนามได้รับ power บวกสามพันผมและมี skill soulguard กาแบท
แต่ละตัวชื่อแม่งเหี้ยมากเลย
เผ่ามังกรเทพนะผมไซส์ศูนย์นะผมมี defense สองพันแล้วก็ power สองพันเท่ากันผมหนึ่งคีนะผมเขาเคาน์เตอร์นะผมเลือก monster เลือก monster บนสนามหนึ่งใบ
ตัวพ่อ
นะผมแล้วก็เราสามารถนำการ์ดนี้ผมลงช่อง drop นะผมถ้าเราทำนะครั้งต่อไปใน turn มันมันต้องแปลว่าใน turn ที่ไม่ใช่เหรอ ใน turn นี้เมื่อการ์ดที่เลือกนั้นถูกทำลายการ์ดนั้นจะยังอยู่ในสนาม
ถ้ากูกดโทรใช้กูไม่ถึง
มันก็ โดนไอ้นาย
เดี๋ยวมึงจะตึงตึงทืบไหม
ไอ้ตัวนี้มันใครวะเนี่ย กาเบรกนะผม
มึงจะกาอย่างเดียวใช่ไหมกามึงมึงกากระบาดก่อนนะกาข้อสอบให้ถูกก่อนเถอะมึง
กากบาทกาข้อสอบเผ่ามังกรเทพนะผมแล้วก็ทำลายนะผมแล้วจบ turn นะผม critical ของเผ่ามังกรเทพทุกใบบนสนามไม่สามารถถูกลดลงได้ด้วยความสามารถการคู่แข่งและเมื่อ
มันลองดีถ้ามึงโทรพักเจง
monster เผ่ามังกรเทพที่จะสองหรือสูงกว่าเราโจมตี ทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบ ถ้าใครนึกไม่ออกนึกถึงการ์ดหนึ่งของของไอเนี้ยผมมันเป็นของ เออสายของบัตนะผม เลือกให้บัตนะผมก็ คล้ายกันนะผมเวทมนต์ อันนี้ไม่ต้องอ่านนะผมดากอนิกกิมัวนะผม
ร้อน เหี้ยร้อนร้อนดิ
เออ skill เราก็รู้กันอยู่นะผมดากอนิกกิมัวนะผมเป็นเผ่ามังกรทองนะผมแล้วก็
ไม่ต้องอ่าน เขาก็รู้รู้กันอยู่
draw
อันนี้ก็อันนี้อันนี้การ์ดเก่าจำได้
รู้กันอยู่ นี่การ์ดเก่าใครรู้จักก็รู้จักนะผม
ก็ไม่ต้องอ่าน
เมอร์ชินันอะไรวะ
มันยาว
เมอร์ชินารีนะผม
นี่การ์ดเก่า
นี่ก็ไม่ต้องอ่านเหมือนกันนะผม
นี่การ์ดเก่า
อันนี้คุ้นกันดีเลยนะผมเออดากอนบาเรียนะผม
ป้องกันจะสองสูงกว่าห้ามโดนทำร้ายผม
มันมันถูกทำลายกันไม่ใช่ของอยู่ในสนามโอเคโอเค
ใช่ ใช้สองสูงกว่า การพวกอาร์ซีใช่ไหมนะ
จอมตัดกระดูกนะผม จากคิเซอร์ จากคิเซลอสนะผม หน้ามึงตัวโกงกูไม่อ่านหรอก
นั่นแหละ
ใครเนี่ย จอมเพี้ยนนะผมกีฮิเรอานะผมหน้ามึงลาวกูไม่อ่าน
อ้าวมีทุกคนเราเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเหลือชาติเหรอคนอ่ะไม่มีอะไรเหรอ
ไอคนนี้ขอตัวนี้ขอ
เฮ้ย เออเหมือนโทกะเลยอะนึกออกปะใครใครใครดูมาฮีโร่บ้างผมหน้าคล้ายๆเลยนะ
ไหนวะ
เทพธิดาข้างนะผม กอสอีลิทนะผมเออมี power หกพันนะผมสองคีย์นะ defense สองพันไซส์หนึ่งนะผมจ่ายหนึ่ง gauge ขอคอจ่ายหนึ่ง gauge ด้วย gauge ของคู่แข่ง อ๋อ <laughs> คือแบบคอปุ๊บเอา gauge มึงลง drop เพื่อให้ตัวนี้ call แม่งเหี้ยมากเลยเว้ย
แบ่งปัน
คู่แข่งไม่สามารถ call monster จากช่อง drop ได้ skill นะผมและเมื่อการที่โจมตีหากในช่อง drop คู่แข่งมี หนึ่งใบหรือต่ำกว่านะคู่แข่งเลือกการ์ดจากตัวเองหนึ่งใบและทิ้งการ์ด
มันจะอ่านทำไมตัวเนี้ย
ที่นั้นมันเป็นผู้หญิงไง
เออ โอ้
เอ้หรือผู้ชายวะ
เจ้าดุนไอ้เหี้ย
เออไม่แน่นะนุดูซินุ
นี่เราไม่มี
หน้ามันเหมือนโทกะเลยวะคล้ายนะ ใช่ไหม คิดเหมือนกูปะ
ไม่คิดอ่ะ
อันนี้มี ไม่อ่านนะผม
มึงนี่จ้องใหญ่เลยมึงจ้องอะไรอ่ะหรือจ้องอะไรอ่ะเนี่ย
ไฮด้าชายนิ่งนะผมไม่อ่านนะ stop คลิปอ่านเองแล้วกันอุ้ยไม้ตายกูอ่านก็ได้
ใช่
<laughs> จอมหมัดลงทัน
เออผู้หญิงนั่นแหละ เออผู้หญิงนั่นแหละ
หมัดระเบิดอย่าง
เอลาฟนอส
เออเคลับนอส
คิริชิมะ
อะไรมึงก็อตยังกี้แดนเจโวนะผม
ไปมาฮีโร่แต่ละแข็งตัว
รายการนี้ได้เมื่อคู่แข่งมีภารกิจห้าหน่วยหรือต่ำกว่านะผมและและบนสนาม
ฮิโนคามิคางูระไม่เกี่ยว
เพลิงนรกภูมิ
มีก็อตยังกี้นะผม จ่ายหนึ่ง gauge นะผม เออสร้างความเสียหายคู่แข่งสองหน่วยหนูหากคู่แข่งไม่มีไม่มีการ์ดในช่อง gauge นะผมสร้างความเสียหายห้าหน่วยนะผมมันการ์ดส้นตีนมากเลยอะ บิวไปซะจอมหมัดลงฐาน จะฟังครับ
มิลากัส
วิลาดอะ
ดูดิ
ประหลาดการ์ด ตื้อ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 การนี้ผมกาเกนทัวดราก้อนนะผม
มันต้องเล่นเสียงยังวะ
สเอิร์ดก็มันเป็นตัวเด่น <laughs> มี defense นะผมสี่พันนะผมมี critical สองคีนะผมแล้วก็ power เจ็ดพันนะผมไซส์สองนะผมการ์ดนี้นะผมสามารถใช้ได้ในทุก flag นะผมเพราะว่ามันนี้มีโวมันเผ่า
อู้เรื่องอะไรวะเนาะ
Dragon และเผ่ามังกรเทพนะผม
เรื่องอะไร
จ่ายหนึ่ง gauge แล้วนำการ์ดใบประสุทธิ์กอการ์ดแล้วเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้ผม call cost จีโวเมื่อการ์ดนี้เข้าการ์ดนี้จมเออเมื่อการ์ดนี้จบการต่อสู้นะผม call monster Dragon จากบนมือไม่เกินหนึ่งใบนะผมทับการ์ดนี้โดยไม่ต้องโดยไม่ต้องจ่าย call cost double attack แล้วก็ soul guard นะผม จริงๆมันก็ไม่ต่างอะไรกับ ที ดี มากหรอกแค่ว่ามันมี double attack กับ soul guard การกันทูดราก้อนบลัสโมด
ต้องเดี๋ยวมันต้องเล่นเสียงวะ
มันโกง
โอ้
power ใช่
แล้วมึงพูดดีเป็นหัวเหี้ยเลย
เออตัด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 เอาใหม่ใหม่วุบ
เดี๋ยวตะกี้
การกันทูดราก้อนบลัสโหมดนะผมตัดดิ
เสือเมื่อกี้ไม่ตัดใช่ไหม ตัดทำไมอะฮาจะตาย
มี power หนึ่งหมื่นนะผมมีสาม critical แล้วก็เจ็ดพันนะผม defense สายสองนะผมจ่ายสอง call cost คือจ่ายสอง gauge นะผมนำการ์ดไปถึงกองการ์ดเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้นะผมเมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามจนจบ turn นี้การ์ดนี้ได้ critical บวกหนึ่งนะผม จากนั้นนะผมถ้ามันเข้าสู่สนามด้วย G โบนะผมจนจบ turn นะผมการโจมตีนี้ที่ไม่ใช่ link attack นะผมจะไม่ถูกยกเลิก
พระเอกพระเอกโหดแล้ว
และความเสียหายไม่สามารถลดลงได้นะผม
เรื่องนี้พระเอกโหดอะเนาะ นะเรื่องนี้พระเอกโหดอะ
double attack แล้วก็ soul guard นะผมเอาง่ายมันตีไปแปดคีย์อะไปไปแปดคีย์เออรวมแล้วแปดคีย์อะ
คอไปช่องขวาอ่าเหี้ยแม่งลอย
call มาช่องบิด
การ์ดโกประจำปี
ผู้พิทักษ์แห่งดาบนะผมกาไอเนอร์นะผมใช้ศูนย์นะผมมี defense หนึ่งพันนะผมหนึ่งคีแล้วก็สามพัน power นะผมพอมังกรเทพนะผมการนี้ call ได้เฉพาะช่องกลางนะผมแต่เดี๋ยวท่านผู้ชมอ่าน skill ท่านผู้ชมจะอู้เลยอู้เลยเคาน์เตอร์นะผมในระหว่าง turn ของเรานะผมเลือก monster เผ่ามังกรเทพใบอื่นบนสนามหนึ่งใบนะผมเราสามารถจ่ายพลังคิดหนึ่งหน่วยนะผมและนำการ์ดนี้บนสนามเข้าสู่ soul
ไทเกอร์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 
อ๋อเฮ้ยคุณนึกว่าเรานำลง drop นี้มานายเข้าสู่ soul นะผมเมื่อเข้าสู่ soul ของการ์ดนะผมแล้วก็ stand การ์ดที่เราเลือกนะผม เออ combo นะผม นี่ดาบแม่งพระเอกใช้บ่อยชิบหายเลย
อ้าวไอ้เหี้ย
โอ้ผมดาบมังกรเทพกลาเบดนะผม item นะผมมี power หกพันสองคีย์นะผมจ่ายหนึ่ง gauge นี่คือพอนะผมการนี้ไม่สามารถถูกทำลายด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งนะผมแล้วก็ เมื่อการนี้โจมตีนะผมถ้าเรามี monster ดากอสบนสนามจนจบ turn นี้การนี้เราระเบิดทำมันไม่ได้บอกว่าถูกทำลายจากความสามารถการแข่งมันจะบอกว่าจะไม่ถูกทำลายจากความสามารถเลยนะเนี่ย
อามิลาดการ์ดไปสุดท้าย
เผ่ามังกรเทพแล้วก็อาวุธนะผม
นี่ไงมิลาด
ประหลาดการ์ดเดนเจอร์โวแปะแม่งเลย
นะ
จบไปแล้วนะผม แต่กูคาใจด้วยว่ะนาย
เอวดากอน
แอสโทรเกียนีโอดากอน
เจ๊เก็บ
นูขอดูหน้าหล่อๆหน่อยเดี๋ยวกูใช้โปรแกรมตัดสิวให้ โอเคโอเค
ถ่ายเสือถ่ายเสือไม่ใช่ด้วยกัน
กดไลค์ผมก็ถ้าใครไม่กดไลค์ก็จะโดนเสือเสือเสือข้างหลัง
นู้นนั่งไอเสือบีบกระโหลกฮะโดน โดนเสือบีบกระโหลกครับผม
โดนเสือข้างหลังไอ้นุบีบกระโหลกแตกนะผม เอาเอ่อ นุมันเสือปืนไวนะ เสือผู้หญิง ก็ไว้ติดตามกันในคลิปหน้าผมอย่าลืมกด subscribe แล้วก็ติดตามให้เราให้ช่อง เอ เอ็ม ของเราด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจนะผมคลิปหน้าครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ด้วยไม่งั้นมันจะโดนไอ้เคี้ยนี่ขยำนะเนี่ย
อ่านมังงะจบพอดี
ไม่มันอ่านมึงอ่านโดจิน